พลสุวรรณประสิทธิ์นะคะท่านกรรมการผู้จัดการสถาบันการลงทุน QIQP บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนนะคะ สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์คะ
ดีครับคุณม่อนครับ
อืม ตลาดตีกลับมา ยี่สิบ จุดเลยนะคะ
ก็ไม่ได้ตกใจฮะ
ค่ะค่ะ
มูลค่ามันจะ rebound แถว หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะฮะไม่เกินหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่
ค่ะ
อยู่แล้วนะฮะ
อ่า
ในสัญญาณที่เฟกเราก็ long มาตลอดนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าจะเป็นคนเดียวที่สั่ง long มานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีสัญญาณ short
ค่ะ
อย่าไปทะลึ่ง short อะไร
Short close <laughs> ไม่ได้ open short
มันก็ยังไม่ จำเป็นมันยังไม่มีสัญญาณนะฮะ
ค่ะ
short close ก็อาจจะเป็นไปได้นะฮะเพราะว่ามันขึ้นมาเยอะนะครับ
อืม ค่ะ
แต่พรุ่งนี้สับสนที่ว่าล่ะพรุ่งนี้เอาไงต่อไง
อืม
สับสนก็กระโดดนะครับ
อืม
คือต้องดูสัญญาณนะครับไม่ได้ดูแนวต้านและ short นะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งในในในคำแนะนำของเรามันตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะแต่ว่าตรงเนี้ยมันก็จะสามารถที่
ค่ะ
rebound ได้อ่ะถ้ามัน rebound ไป พันเจ็ดร้อย ล่ะแล้วคุณมา short แถวนี้แล้วคุณไม่โดนล่ะแต่ rebound เราจะไม่รู้นะ
อืม ค่ะ
ว่าเท่าไหร่นะฮะตามทฤษฎีอ่ะไปถึงเส้นสองร้อยวันอ่ะไปดูเส้นสองร้อยวันอยู่ที่ไหนล่ะ
อ่ะ ไปดูเส้น สองร้อย วันอยู่ตรงไหน ซีรีส์ยูนะ
มันได้ถึงนั่นนะ
ซีรีส์ยูค่ะ
ส่วนที่ในทฤษฎีหุ้นก็คือก็น้ำมันปิโตรเคมีที่ผมพูดบ่อยๆถูกไหมฮะก็ถ้าจะเล่นก็อยู่น้ำมันปิโตรเคมีนะฮะนะครับซึ่งคงมีไม่กี่คนที่แนะนำให้ซื้อหุ้นน้ำมันปิโตรเคมีว่าถ้าจะเล่นนะก็ต้องอยู่ในน้ำมันปิโตรเคมีซึ่งกลุ่มเนี้ยนะครับผมก็คือแนะนำมาตั้งแต่สองสัปดาห์แล้วว่าถือรอขายฮะไม่ต้องขายแล้วนะฮะน้ำมันปิโตรเคมีโรงไฟฟ้าอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับคือไม่ต้องขายแล้วแต่ตอนนี้นะครับเป็นจังหวะที่เราต้องดูเทคนิครูดรายตัวเพื่อที่จะลดน้ำหนักการลงทุนออกไปซึ่งผมก็พูดไว้ว่าเชื่อเถอะเดี๋ยวจะกลับมาซื้อกันอีก
อืม อืม อืม
นะครับทำนายไว้เลย ไอ อาร์ พี ซี เนี่ยนะฮะ
อ่ะไปดู
ลงไปวันนั้นมีคนถามคนหนึ่งใช่ไหมครับแถวห้าบาทห้าสิบผมบอกมันไม่ขายแล้วนะฮะแต่คุณคิดว่าถ้าหกบาทห้าสิบนะคุณจะขายไหมไปฟังเทปดูนะครับ
ค่ะ อืม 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 อืม
คือหุ้นน้ำมันปิโตรเคมีเนี่ยนะครับมันยังอยู่ในเชิงของบางตัวมันก็เป็นขาลงไปแล้วนะฮะบางตัวมันก็ยังไม่เป็นขาลงนะครับตัวที่เราคิดว่ามันจะมันยังขึ้นมันยังไม่เป็นขาลงนะครับคือตัวของอ่าปตท.สผ.กรอบแล้วก็ให้อยู่แถวนี้เพราะนั้นวันนี้เราทำอะไรหุ้นเนี่ยนะฮะเราจะเลือกขายอย่างเมื่อกลางวันที่เราให้
ค่ะ
พี ที จี ซี ไปใช่ไหมครับเราก็บอกแถวเจ็ดสิบแปดนี่แหละนะฮะคราวนี้เนี่ยแท่งเทียนมันยังขึ้นต่ออยู่
จีซี
เราขายไหมเราขายแต่เราขายไม่หมดฮะ
กักไว้ก่อน
เราแบ่งขายมาจากเจ็ดสิบสี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่ะแบ่งไปครึ่งหนึ่งเจ็ดสิบแปดขายไปนะฮะ แล้วก็ลุ้นนะลุ้น
แปดสิบ
ลุ้นมัน rebound ขึ้นไปอาจจะแปดสิบอะไรเงี้ยนะครับก็ ว่าไปคือคือขบวนการของการเล่นหุ้นที่เป็น rebound เราต้องทยอยขายเนาะไหมฮะ
อืม
แต่ทีเฟกเราทยอย
อืม
short ไม่ได้ มันคนละแบบกันเพราะมันมีเลเวอเรจนะฮะเราต้องรอให้มันเจอสัญญาณขายมาสักแท่งหนึ่งก่อนนะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าเราดูตามระบบหรือใครเรียนตามระบบคุณไปนั่งไล่ดูนะครับตั้งแต่แท่งเทียนนะฮะ ตั้งแต่ indicator ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ ที่ผมผมให้ดูเมื่อวันเสาร์ที่แล้วอะ ถึงตอนเนี้ยมันมีอะไรบอกว่า short มั้งฮะ
โอเคค่ะ
มันไม่มีไงมันเป็น long หมดเนี่ยหรือเซตเองมันก็บอกว่ามันขึ้นนะมันไม่ได้บอกว่าตรงเนี้ยมันลงนะแต่กลยุทธ์ของหุ้นเนี่ยคุณต้องเป็นไงครับ คุณก็ต้องขึ้นมาคุณก็ต้องทยอยขายไป นะครับ อันนี้ถ้าเราอยู่ในกลุ่มน้ำมันปิโตรเคมีเราก็จะเห็นว่าเออมัน rebound เป็นเรื่องเป็นราวเป็นเนื้อเป็นหนัง ไอ วี แอล นะครับ ตัวที่มัน ทำลายเยอะๆนะฮะลงทำลายล้างก็ rebound ได้เยอะนะฮะพวกกลุ่มโรงไฟฟ้ามันก็ค่อยๆทยอยขึ้นของมันนะเพราะมันไม่ได้ลงเยอะก็จะขึ้นไม่เยอะนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คือเวลาเขา long กันก็จะมา short นะเวลาเขา short กันก็จะ long นะครับ ก็จะกลับขาเป็นนี้เสมอนะครับ
อืม
คือเนี่ยผมมาดูมาจาก Facebook นะฮะซึ่งผมก็บอกว่าไอ้คนที่เรียนน่ะอย่าเพิ่งถามเลยนะฮะ
อืมอืม
ถามแล้วคุณยังเรียนไม่จบแล้วคุณจะมาถามเวลาคำถามเรารู้เลยล่ะคือคุณคิดว่ามันจะลงไงคุณมาถามเมื่อเช้าถามมาคนบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
จะดูตรงไหนว่ามันเป็นขาลงมันเป็นขาลงมาตั้งหนึ่งหนึ่งแปดสามอ่ะร้อยประจุดอ่ะมันเป็นขาลงมาตั้งแต่ตรงนั้นแล้วสำหรับทีเฟกถูกไหมครับ
อืม
มันไม่ใช่มาหาขาลงตรงนี้ตรงนี้เขากำลังจะขึ้นไป ขึ้นไปเพื่อที่จะลงแต่หุ้นมันเป็นขาลงแล้วนะครับ แล้วเขาเขาถามว่าจะดูยังไงว่ามันเป็นขาลงมันเป็นขาลงมันต้องร้อยประจุดแล้วกูยังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่าหุ้นเนี่ยมันเป็นขาลงตอนนี้มัน rebound ฮะ
มัน rebound
rebound แล้วมัน sideway เป็นเดือนๆเนี่ยเพื่อที่มันจะลงต่อนะครับ
อืม
อธิบายได้แบบนี้นะครับแต่ขาลงอ่ะมันเกิดไปแล้วนะครับ อันนี้ต้องก็ต้องบอกว่าอย่าเพิ่งถามเลยนะครับ
อืมอืม อ่าอ่าอ่ารอรอดูน้อง
ใช่ใช่เพราะเพราะว่า เราไม่เคย เราให้ลองมาตลอดนะจากเมื่อวันพฤหัสที่แล้วถูกไหมครับ
หนึ่งศูนย์หกสามจุดสอง
แล้วเราก็ดูว่าถ้ามันผ่านมันปิดสูงกว่านะ หนึ่งศูนย์หกสามจุดสองเนี่ยอันนี้มันก็คือทำ
อ่า
higher high ละ higher high มันก็ถือต่อไปคนที่รอมาก็ถือต่อไปถูกไหมครับ
อ๋อ ค่ะ
คนจะ short ไม่ต่างกับตอนลงมาแล้วกูก็ย่อ long มาตลอดนะ
อืม
มันยังไม่มีสัญญาณ short ก็ดูเป้าต่อไปนะครับที่ผมให้ไว้พูดถึงหนึ่งศูนย์แปดสามใช่ไหมครับ
หนึ่งศูนย์แปดสามค่ะ
ดูแถวนั้นแต่แถวแถวนั้นนะไม่ใช่อยู่ดีๆก็จะไป short
อืม
คือมันต้องดูสัญญาณเพราะท่านท่านศูนย์แปดสามเนี่ยนะมันยังไม่มีสัญญาณ short เนี่ยนะมันจะย่อเดี๋ยวมันจะขึ้นไปพันหนึ่งก็ได้มันไปก็มันได้เรื่อยๆถูกไหมครับ
อืม อืม
คุณอย่าไปคาดไว้ตรงนี้มันแม่นมันมันเป็นแค่แนวต้านไง นะครับ
อืม
ซึ่งมันสามารถผ่านได้หรือไม่ผ่านก็ได้อะไรก็ได้นะครับเราต้องดูตามตามสัญญาณตามเทคนิคไปนะครับ
อืม
ก็อันนี้ก็จะ เอาตัวรอดได้นะครับ
ค่ะ อืม เนี่ยกำลังดูอยู่นะฮะนักลงทุน อืม
มันมันก็คือ คือเวลา short มันต้องแพ้มันยังไม่แพ้อย่าเพิ่งไป short นะครับ รอบใหญ่อะมันมันแพ้มานะฮะซึ่งถ้าพูดตรงๆเราเราก็ให้แนะนำให้ปิดปิดการ short กรอบใหญ่มานะฮะ แล้วให้เตรียมตัว long ประมาณสองอาทิตย์นะฮะแล้วก็เมื่อวันพฤหัสที่แล้วเราก็เริ่ม
ค่ะ
long ถูกไหมฮะวันศุกร์เนี่ยเราเริ่ม
อืม
long มาแล้วนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ยังถือ long อยู่นะครับสำหรับคนที่ถือ long มาถือต่อไปนะฮะ
คนถือลองถือต่อไป
ถ้าคุณ trading เนี่ยนะครับเมื่อบ่ายเนี่ยมันมีสัญญาณ long มานะฮะตอนช่วงเปิดมาช่วงบ่ายเลยนะครับ ก็คือ เอาว่าถ้าใช้ระบบว่าหนึ่งศูนย์ห้าเก้า หนึ่งศูนย์หกศูนย์เนี่ยเป็นสัญญาณ long เมื่อเกิดขึ้นตอนตอนบ่ายนะครับ
หนึ่งศูนย์ห้าสอง
วันนี้คราวนี้ถ้าใคร short หนึ่งศูนย์หกแปดเนี่ยเหนือหนึ่งศูนย์หกแปดเนี่ยหรือหนึ่งศูนย์หกสามจุดสองเนี่ยคุณ short ไม่เป็นแล้วล่ะคุณมั่วแล้วล่ะนะฮะเพราะมันทำ higher high นะฮะ ทำ higher high มันถึงว่าหุ้นมันเปลี่ยนจากขาลงเนี่ยมันเป็นขาขึ้นเพราะมันทำ higher high higher low นะฮะ อันเนี้ยมันบอกว่าระยะสั้นเนี่ยมันเริ่มจะเป็นขาขึ้น ครับแล้วคุณไป short ได้ไงก็งงอยู่นะฮะ มันไม่ได้ short เนี่ยนะฮะ
อืม
คือเขา short กันมา เขา short กันมาสี่เดือนแล้วคุณเพิ่งจะมาเริ่มคิดว่าจะ short เนี่ย
อืม
พอคุณเริ่มคิดว่าจะ short เนี่ยเขาก็ long กันนะฮะ พอเขา long กันไปเสร็จนะเดี๋ยวคุณก็จะกลับมา long นะครับพอคุณกลับมา long เนี่ยเขาก็ short กันใหม่นึกออกไหมครับ
ค่ะ
มันจะกลับกลับก็เรียกกลับโลกตลอดเพราะว่าคิดเองเออเองนะฮะ
อืม
ความรู้ไม่แน่นนะฮะความรู้ไม่แน่นนะครับจิตวิทยาไม่แน่น
อืม
มันนี่มันเน็ตเมนไม่แน่น นะครับ
อืม
ผมว่ามันขึ้นต่อนะ นะครับ
ค่ะ
แต่พรุ่งนี้เช้าอ่ะมันตื้อๆนะครับเพราะฉะนั้นใคร
ใช่
long มาถ้าพรุ่งนี้มันเปิดช้าเปิดโดดก็ short close นะฮะแล้วรอย่อ long ใหม่นะครับ
อืม
แต่ใครจะถือต่อไปก็ดูบริเวณ บริเวณแถวๆหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งศูนย์แปดสามนะครับจะมีแท่งเทียนหนึ่งแท่งนะฮะที่มันแสดงสัญญาณ doji นะฮะอาจจะใช้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีก็พอเพราะ daily chart มันอาจจะ เกิดแท่งเทียนนะครับ daily chart รอ daily chart ครบแท่งลงยี่สิบจุดไม่ได้เลยเลยนะ อาจจะใช้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีแท่งเดียวก็พอละนะฮะ แล้วก็ แล้วก็ short close ไปนะฮะ
อืม
อาจจะ open short ได้ด้วยนะครับพร้อมกันลงมานะฮะ ซึ่งถ้า open short ลงมามันก็จะทำให้คุณอึดอัดอีกแหละมันก็ยังไม่ลงเลยนะครับ indicator มันก็จะ confirm ทีละจุดละจุดเหมือนกับที่ผมสอนให้ตอนก่อน ตอนวันอาทิตย์นะครับก่อนที่จะเลิกเรียนจำได้ไหมครับ
ค่ะ
คุณต้องดูอะไรก่อน ดูอะไรที่สองดูอะไรที่สามดูอะไรที่สี่ดูอะไรที่ห้า นะครับ ตอนนี้ตัวที่ห้าขา long เนี่ยมันสั่ง long แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ถือไปจนกระทั่งตัวที่หนึ่งเนี่ยนะครับของขา short มันบอกก่อนนะครับ แล้วคุณค่อย short นะครับ
อืม กลับไปทบทวน เดี๋ยวดูก่อนดูสัญญาณต่อไป ผ่านได้ไม่ได้ ได้กันหรือยังคะสำหรับทีเฟกนะ
ก็ที่สำคัญเนี่ยระบบของเราก็คือว่าคุณทำอะไรอ่ะ
ค่ะ
ถ้าคุณ day trade คุณปิดไป
เดย์อยู่แล้วพี่
ใช่ไหมแต่ถ้า day trade คุณก็ปิดไปแต่ถ้าคุณ long มาจากข้างล่างในศูนย์สี่ศูนย์ก็ถือต่อไปนะฮะ
ลองจากข้างล่างคือหนึ่งศูนย์ห้าสามเหรอคะ
เท่าไหร่ก็ได้เรา long มาจากหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งห้าหนึ่งจุดสองไงหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งจุดสองที่มันมันเบรกขึ้นมาจำได้ไหมครับ
ศูนย์หกสามเหรอพี่ อืม
ที่มันเป็นสัญญาณ long และที่ปลอดภัยที่สุดนะนะฮะ
ค่ะ
หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งจุดสามเนี่ยก็ถือต่อไป นะครับ หรือต่อไปเมื่อกลางวันมันลงไปแย่เลยหนึ่งศูนย์ห้าหกนะฮะแต่มันวิ่งขึ้นมาเห็นไหมครับมันก็ได้แบบคุ้มๆนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
ส่วนใครที่เทรดก็ต้องต้องมีวิทยายุทธนะครับ
ค่ะ
แต่บอกก่อนว่าอันนี้เป็น long ใน short นะ
ลองใน short นะคะนักทุนต้องระมัดระวังจังหวะ rebound อาจจะกระแทกโครมลงมาได้
ครับ long ใน short ใช่ แต่หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ที่ผมบอกไว้ตั้งแต่สองวันก่อนว่าสี่สิบจุดอะเยอะไหม
เยอะ
สี่สิบจุดเนี่ยถึงถึงกับ force sell นะ
อืม
ใช่ป่ะ เนี่ยอีกนิดเดียวเนี่ยอีกแค่ห้าจุดไอ้สี่จุดเนี่ยก็เหมือนที่ผมบอกแล้วมันจะไปแถวแถวหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งศูนย์แปดสามจุดห้าใช่ไหม
ค่ะ
ก็ใกล้เคียงแล้วนะครับ
ค่ะ
ตลาดยังไม่บอกเลยว่าจะช่วงนี้จะลงหรือจะลงได้นะ ยังยังยังไม่ได้บอกนะครับ ไปใช้ทฤษฎีหมอดูก็แถวสิงหามั้งเนี่ย
ค่ะค่ะ
เดือนนี้ผมคิดว่ามันก็คือ ยังไม่ลงหรอกแต่มันขึ้นไป อาจจะเซ็ตนะฮะ
อืม
หนึ่งหกห้าศูนย์น่าจะลงมาพันหกใหม่แล้วก็วิ่งกลับไปหนึ่งหกห้าศูนย์อีกอะไรเงี้ยนะครับเป็น pattern แบบ sideway นะฮะ แบบเนี้ยนะครับ
อืม อ่ะส่วนหุ้น
ถ้าใครดูทางเทคนิคจริงๆเนี่ยนะครับ
อ่ะ
ก็มันก็จะถูกต้องตลอด แต่ถ้าใครไปฟังข่าวสารฟังนู่นฟังนี่นะครับมันก็จะไม่ไม่ถูกต้องหรอกนะฮะตอนนี้เทคนิคตอนนั้นที่เป็นเพื่อนนะครับ
อืม ค่ะค่ะ อืมอืมอืม
นะครับ
กำลังดูอยู่นะหมดละ ตลาดยังไม่ปิดนะฮะเซ็ตพุ่งแรงซื้อกลุ่มพลังงานกับปิโตดันขึ้นมาในตอนนี้นะฮะ สถาถ้า
เพราะมันเป็นกลุ่มนี้คุณม่อนที่มันยังอยู่กับมันได้อยู่นะฮะ
สถาบันลากมาเหรอฮะล็อตเนี้ยสถาบันลากหุ้นเขา
มีเจ้าเดียวฮะไม่มีเจ้าอื่นฮะ
เหรอสถาบันลากถ้าลากไปก็ลากขึ้นลากลงดิอย่างเงี้ย
ใช่ เออมันอาจจะเป็น block trade ด้วยกันนะเพราะเห็นมันขึ้นมาเยอะๆเนี่ย
เออ อืมผุบพับผุบพับเลย
แล้วถ้าเป็นกลุ่มน้ำมันเดี๋ยวส่วนใหญ่เป็น block trade นะฮะบวกมาสิบเจ็ดจุดสิบแปดจุดเนี่ยส่วนใหญ่เป็น block trade นะฮะ
ค่ะค่ะ อืม อืมลากมาเร็ว
แต่ block trade ก็ถ้านับก็ไปดูว่าเขารอมากี่วันแล้วก็ประมาณสามวันแล้วก็เขาก็ปิดนะ
ลองมาจากที่สี่สิบสี่ สี่สิบห้าใช่ไหม
ใช่แล้วเขาก็เลิกนะฮะ
ตัวปตทค่ะทั้งทุน
เพราะอาการเหมือน block trade คือไล่ท้าย
อืม
ไล่ท้ายแล้วรู้ว่าฝรั่งก็ออเดอร์ไม่ได้เยอะออเดอร์ขายไม่ได้เยอะฝรั่งก็ว่า รอให้เราไล่หุ้นขึ้นไปใหม่เนอะไหมครับ
ค่ะค่ะ
เพื่อที่เขาจะไปขายข้างบนที่ได้ราคาที่สูงกว่า
อืม
เราขายขายเพิ่มอีกนะครับ อะไรแบบนี้นะ
ค่ะค่ะ
pattern ตลาดจะเป็นแบบนี้นะซึ่งในตัวหุ้นเนี่ยเราก็ต้องพยายามที่จะ ขายหุ้นออกไปโดยเฉพาะไอ้หุ้นเนี่ยแหละน้ำมันปิโตรเคมีนี่แหละนะฮะ
ค่ะค่ะ
หาจังหวะแล้วที่จะผ่อน น้ำหนักไปเรื่อยๆถ้าจะซื้อคืนผมยกอย่างสผคุณเล่นมาแสนหุ้นนะฮะคุณไปไปหนึ่งห้าศูนย์เนี่ยคุณซื้อกลับหนึ่งสองเจ็ดคุณก็ซื้อแค่ห้าหมื่นนะฮะ
ค่ะ อืม
คุณกลับไป take กลับไปร้อยสี่สิบลงมาซื้อใหม่ ร้อยสามสิบคุณซื้อแค่สองหมื่นนะฮะคือมันต้องลดน้ำหนักลงไปเรื่อยๆเนาะไหมครับ
อืม
คือมันไม่มีโอกาสที่ว่าจะไปโลภอย่างกับมันเยอะๆก็พลาดทีเดียวกำไรที่ได้มามันจะหายหมดเลยนะครับ
ค่ะ
นะครับก็ต้องทำแบบนั้นนะครับ
ใช่ใช่
ตลาดไม่ได้แจกเงินตลาดกำลังหาวิธีเอาเงินจากเราเพิ่ม
ค่ะ
นะครับนี่คือตลาดมันกำลังทำแบบนั้นอยู่นะครับ
ค่ะ อืมค่ะทีนี้เซตในตอนนี้ก็คือ
ยังขึ้นต่อได้อยู่
ก็ ขึ้นขึ้น
มันถือว่าถามผมตอนนี้นะ
เขาเรียก rebound เด้งขึ้นไปเป็นเป็น
ใช่ใช่มันบอกการขึ้นรอบนี้ยังขึ้นไม่จบอ่ะ
เป็น rebound ใช่ไหมดี rebound
ใช่แต่มันเจอแท่งแท่งแท่งเทียนแท่งเขียวใหญ่ๆไหมคุณบอน
ค่ะ
มันเป็นแท่งเขียวใหญ่ใช่ไหมครับ daily chart วันนี้ของเซ็ตใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่ามันเจอแท่งเขียวก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะฮะแต่มันก็เป็น
อืม
bar chart กว้างพอสมควรหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเป็นหกสี่สองแล้ว
ค่ะ
นะครับ พอเจอแท่งเทียนแบบนี้แล้วต้องทำยังไงฮะ
อืม
ก็รอดูแท่งต่อไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าแท่งต่อไปมันเป็นที่แดงหรือโดจิอะไรก็โอเค มันก็จะเป็นสัญญาณบอกว่าเออตรงเนี้ยแล้วแนวต้านมันอยู่ที่หนึ่งหกหนึ่งหกห้าสอง
อืม
แต่ถ้าพรุ่งนี้มันเป็นโดจิมันก็มันก็มันก็โอเค short นึกออกไหมฮะ
ค่ะโดยจิ
คือคนซื้อหุ้นมาก็ขายนะฮะ มันก็ประเด็นว่าขายหุ้นตัวไหนล่ะหุ้นไม่ขึ้นพร้อมกันทุกตัวใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทีเฟกล่ะโอเคลองมาก็คือพรุ่งนี้จะเป็นแท่งแบบนี้ก็ short close นะฮะ
อืม
นะครับยังไม่ open short ก็ได้เรา open short วันรุ่งขึ้นก็ได้อะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ถ้าคุณ long มาหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์คุณอาจจะมา short close ที่หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์คุณได้สามสิบจุดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ open short ตามไปเลยก็ได้นะฮะ แต่ตอนเนี้ยมันยังไม่ได้บอกให้
อืม
short
ค่ะ
ถ้าคุณ short มันก็คือเป็นระบบเดิมๆที่คุณคิดอยู่นะฮะคือเล่นหุ้นเล่น TFEX แบบไม่มีระบบ อยาก long ก็
อ่า
long อยาก short ก็ short เอาอารมณ์ไปที่ตั้งนะฮะแบบเนี้ย
ค่ะ
มันก็หมดนะ
อืม
นะครับ ส่วนใครมีโอกาสไปเรียนแล้ว
ค่ะอ่ะ
ผมบอกนะว่าใจเย็นๆฮะอย่าเพิ่งรู้อะไรมาก ถ้าเรายังไม่ไม่รู้เรียนหนังสือยังไม่จบทั้งเล่มนะครับ
ค่ะ
แล้วเรามาถามแล้วนะฮะแบบเนี้ยมันเหมือนกับว่าเรายังไม่เข้าใจเรื่องทั้งหมดแล้วเราก็มาถาม เวลาถามเนี่ย มันไม่มีประโยชน์นะครับ
ค่ะ
มันเหมือนกับว่าคุณชี้นำตลอดที่คุณอยากได้ฮะพอคุณถามคำถามมาผมก็รู้แล้วว่าจิตวิทยาคุณเป็นยังไงนะฮะ
อืม
อันนี้มันจะไม่มีประโยชน์คุณเรียนหนังสือให้จบก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวคุณค่อยนะฮะ
ค่ะ
ให้รู้วิชาให้ครบก่อนแล้วค่อยมาถาม อ่านทบทวนไปอีกรอบหนึ่งไปเทรดสักพักหนึ่งแล้วก็จะรู้นะครับว่า ตัวไหนไม่เข้าใจก็ค่อยมาถามอันนี้ยังเรียนไม่จบเลยถามละถูกไหมฮะ มันไม่ใช่ นะครับ ตอนนี้หยุดเล่นไปก่อนก็ได้อะไรก็ได้อย่าเพิ่งไปเอามันเอาเรียนให้จบก่อนนะครับ TFEX มีให้เล่นตลอดเวลา คุณเล่นทั้ง short ทั้ง long ได้ปะล่ะ
ว้าว
ใช่ไหมถ้าได้มันก็ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ชนะนะครับ
โอ้โห หนึ่งศูนย์
พรุ่งนี้เช้าผมว่านะเปิดโดดอ่ะ ก็ก็น่า short close ก่อนนะ
พรุ่งนี้เช้าเปิดโดดนะทุน
ใช่
short close
พรุ่งนี้ผมทำนายแล้วเปิดโดด
ปิดอยู่เนี่ย
ถ้าเปิดย่อนะไม่ต้องทำอะไรกับมันนะ จะขึ้นต่ออยู่นะครับแต่มันเปิดตอนเช้าเนี่ยเปิดไงก็แล้วแต่นะมันก็จะย่อ
อืม ค่ะ
เพราะมันไปไม่รอดหรอก
โอเค
แล้วตอนเย็นมันค่อยมาคิดใหม่ว่าจะทำยังไงนะฮะ
อืม
แนวแบบนี้นะครับ
โอ้โห ไล่กันแรงเลยนะเนี่ย ปิดยี่สิบจุดโอ้
ใช่ขาลองง่ายๆผ่านไปแล้วต่อไปก็ขาลองยากแล้วล่ะขา short ก็จะเริ่มยากเพราะไม่รู้จะเริ่ม
อ่า
short เริ่มตั้งต้นแต่ตรงไหนล่ะ
อืมมันยากตรงบริเวณนี้นะฮะ
ใช่มันจะยากแล้วแต่ถ้าใครทำมาตอนจากล่างข้างล่างเนี่ยนะหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งนะฮะ มากลางวันเนี่ยตอนบ่ายเนี่ยนะหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หกศูนย์เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นทางง่ายอยู่นะ
ค่ะ
แต่พอจากตรงนี้มาแล้วเนี่ยนะครับ
ลากมาหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์
มันเริ่มยากละมันเริ่มยากว่าถ้าจะไปลองมันยากแล้วนะฮะ คือเวลาเวลามันอะไรที่มัน มันจะได้เนี่ยมันต้องทรมานเราอะนึกออกไหมครับ
อืม
ตอนนี้ผมคิดว่าไม่ใช่ลอง ไปลองแถวนี้ก็เล่นไม่เป็น ก็ไม่ใช่ short นะครับ ทำไมผมพูดแบบนี้คุณม่อนเพราะว่า กรอบมันแค่สี่สิบจุดเนี่ยมันไม่ได้มองว่ามันจะขึ้นไปสองร้อยจุดไงใช่ไหม ซึ่งซึ่งมัน มันมันต้อง มันต้องแบบ <laughs> มันต้องแบบกล้าตอนที่มันควรกล้านะตอนที่มันทำ double bottom นะหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์เนี่ยมันน่าทำนะ แล้วก็ถือมาถ้าทำเยอะนะครับถ้าทำไม่เยอะก็ ก็มีตั้งหลายจังหวะนะนะครับ ที่ที่เราสามารถลองได้นะ
อื
เดี๋ยว short แล้วจะบอกแล้วกันนะครับ
ม อืม อืม โอ้โห ซีรีส์อยู่หนึ่งศูนย์เจ็ดแปดจุดเก้าเลยโอ้ โอ้ <laughs> พวกทีเฟกนะฮะนักลงทุนที่ดิฉันฮือโฮเพราะว่า ฟุบเดียวยี่สิบจุดเลยนะฟุบเดียวนะฮะ
ใช่
อ่า
ก็มันเร็วมากนะฮะพูดจริงๆแล้วเมื่อเช้าเนี่ย
อืม
ผมมาตั้งแต่ Money Channel มาตั้งกี่รายการผมก็สั่ง long หมดนะฮะ
อืม
นะครับ Money Channel เนี่ยผมยังไม่เห็นเลยเซ็ตจะขึ้นหรือจะลงนะฮะผมก็บอก long แล้วหุ้นเนี่ยยังถืออยู่รอขายยังไงมันก็ขึ้นไปนะครับ อย่าหนึ่งหกไม่เกินหนึ่งหกถึงหกผมจำไม่ได้หนึ่งหกเจ็ดแปดหนึ่งหกแปดสี่อ่ะแถวนั้นเนี่ยนะครับมันไม่เกินตรงนั้นแต่หนึ่งหกห้าศูนย์นะธรรมดาธรรมดาธรรมดายังไงก็ต้องขึ้นไปถึงอันเนี้ย
อืม
ก็แนะนำมาตั้งแต่เช้านะครับ ไม่ได้ใช้ตำราหมอดูเลยทั้งสิ้นนะครับหรือเทคนิคเนี่ยนะครับ
โอเค อ่ะ ได้โอ้ ค่ะขอบคุณ
มันช่วยเราได้แล้วก็ช่วยได้จริงนะครับไม่ผิดพลาดนะครับ
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ตามกันต่อนะคะขอบคุณมากนะคะ
วันนี้ตามต่อครับครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะก็เป็นรายละเอียดแต่ว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับตลาดหุ้นไทยนะคะนักลงทุนไปฟังรายการของพี่ม่อนย้อนหลังตอน เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด ว่า ทำไมมันต้องมาอย่างเงี้ย เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เลยนะคะ ตอน สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงค่ะนักลงทุน ตรงนั้นเลยนะคะ เห็นเห็นแล้ว short close ไปแล้วล่ะ <laughs> หลายท่านนะ ก็เป็นจังหวะนั่นเองจังหวะตลาดดีดนะคะที่เป็น A เป็น B เป็น C อะไรของเขาอะนะคนเล่นเทรดก็เทรดไปอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกับคุณ